สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้และก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมาแล้วกับรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับบ้านที่บุ๋มจะมาทำการสอนในวันนี้ก็คือเทเดนนี่เลยค่ะทุกคนก็เป็นบ้านแนวเอาชีวิตรอดแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ ก็เป็นบ้านที่บุ๋มคิดว่าทุกคนสร้างได้แน่นอนนะคะ วิธีสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เย้
Freak out, singing like, singing like, party like.
โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะทุกคนเราก็จะมีตามนี้เลยนะคะ นี่เลยก็ให้ทุกคนกดหยุดแล้วก็สามารถเตรียมกันได้เลยนะคะ แล้วก็เอาลงมากันเลยนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ขั้นต้นที่เราใช้ทำบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนขั้นแรกเดี๋ยวเรามาทำการ mark จุดกันก่อนนะคะ ทุกคนเราจะได้แบบวางได้ง่ายขึ้นนั่นเอง บุ๋มก็จะใช้ไม้โอ๊กก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะทำแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ก็คือวางไปชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นมา1 2 3 แล้วก็วางอ่ะฮะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นบล็อกไม้ birch นะคะ วางตรงนี้ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ชึบอือฮึแล้วก็เว้น1บล็อกแล้วก็วาง แล้วก็เว้น1บล็อก แล้วก็วาง2บล็อก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้บล็อกไม้โอ๊กวางตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็นับมา1 2 3บล็อกที่4ก็วางชึบแบบนี้เลย จากนั้นก็วางเป็นบล็อกไม้เช่นเคยนะคะ1อุ้ย2 นี่ทุบผิด โอเค ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้เป็นบล็อก cobblestone นะคะทุกคน วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ฝั่งนี้ 1 2 3 โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ birch นะคะทุกคน วางตรงนี้ 1 2 3 4อ่ะฮะ จากนั้นก็ใช้บล็อกไม้โอ๊กนะคะ วางตรงนี้ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็วางบล็อกไม้ birch ต่อมาตรงนี้ 1 2 1 2 3 4 5 แล้วก็วางเป็นบล็อกไม้โอ๊กปึ๊บตรงนี้ โอเค แล้วก็ต่อด้วยบล็อกไม้ birch ลงไปตรงนี้นะคะ 1 2 3 นี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน โอเค แล้วก็มาเริ่มวางเสากันเลยดีกว่านะคะ ก็วางเป็นบล็อกไม้โอ๊กนะคะ สูงขึ้นไป3บล็อกค่ะ 1 2 3 แล้วก็ฝั่งนี้ 1 2 3 แล้วก็มุมนู้นนะคะ 1 2 3 แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็มุมนี้ 1 2 3 1 2 3 นี่เลย ก็จะเป็นเสาบ้านของเรานะคะทุกคน แป๊บนึงนะ <laughs> บุ๋มขอต้นไม้ออกดีกว่า ต่อไปนะคะแล้วก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกแล้วนะคะทุกคน วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็เชื่อม นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา ชึบ แบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา 1 2 3 ตรงนี้ด้วย แล้วก็วางตรงนี้1บล็อกนะคะ แล้วก็วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็เชื่อม นี่แล้วก็ทำแบบนี้ ที่จริงเราทุบตรงนี้ออกไปก็ได้นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตรงนี้ก็วาง1บล็อก 1บล็อกแล้วก็เชื่อม โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ทางนี้นะคะ ก็วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็วาง 1 2 แล้วก็วางขึ้น 1 2 3 แล้วก็เชื่อม แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น 1 2 3 1 1 1 แล้วก็เชื่อม แล้วก็มุมนี้ก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะคะ ก็คือ 1 2 3 แล้วก็วางชึบชึบ แล้วก็เชื่อม นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงที่เป็นบล็อก cobblestone เราก็วางนี้ก่อน 1 2 3 แล้วก็วางสูงขึ้นอีก 5 บล็อกนะคะ 1 2 3 4 5 รวมกับข้างล่างก็จะเป็น 6 บล็อกนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็เชื่อม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นฝั่งนี้นะคะทุกคน 1 2 3 4 5 เฮ้ย 6 สิ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ชึบชึบอ่ะฮะ วางให้มันเท่ากัน แล้วก็วางเชื่อมกันได้เลยนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็อาจจะปิดนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่กระจกได้ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำหลังคากันแล้วค่ะทุกคน เราก็จะใช้เป็นสแลบของไม้สปรูซนะคะ วางเริ่มจากมุมนี้ ชึบ แล้วก็วางขึ้น ปึ๊บ แล้วก็วางยืดออกมา1บล็อกนะคะ แบบนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ 1 2 แล้วก็ 1 2 ตัวนี้ก็ 1 แล้วก็วางยาวมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ 1 2 1 2 จึ๊บชึบ นี่ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางเป็นสแลบตรงนี้ นี่เลย ก็จะได้หน้าบ้านของเราแล้วนะคะ ต่อไปก็วางไปจนถึงข้างหลังเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็วางยาวมาได้เลย ปึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะห่างบุ๋มสอนไว้ไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้อาจจะอัดคลิปดึกไปหน่อยนิดนึง โอเค ก็วางตรงนี้ไป แล้วก็วางชึบชึบ ต่อไปก็ข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็ถ้าหากใครอยากทำตามก็แนะนำว่าให้ดูสัก2รอบนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ นี่เลย จากนั้นนะคะเราก็วางตรงนี้ชึบชึบชึบเหมือนกันกับข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระจกไปได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ อุ๊ย <laughs> โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใส่กระจกเหมือนกัน ชึบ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 นี่ ส่วนตรงนี้นะคะบุ๋มก็จะวางสแลบเรื่องจากตรงนี้นะคะ ทุกคน ปึ๊บ แล้วก็วางยาวเข้ามา แล้วก็วางยื่นออกมาอีก1บล็อกนะคะ แล้วก็วางตรงนี้1 2แล้วก็วางออกมา ก็ทำคล้ายๆกันกับตรงนู้นเลย แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน ชึบ แล้วก็วางลงมาข้างๆด้วยนะคะ นี่ โอเค แล้วก็ชึบ วางขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้บุ๋มว่าเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็วางเป็นสแลบตรงนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ที่เหลือเราก็วางเข้าไปให้สุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็วางเข้ามาแบบนี้ก่อน อ่ะฮะ ชึบชึบชึบ โอเค จากนั้นก็วางเป็นบล็อก cobblestone ปิดมาเลย สัก2แถวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้ว โอเค จากนั้นเราก็ทำการปูพื้นข้างในนะคะทุกคน ก็ทุบเข้าไปเลย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าจะวางเป็นบล็อกไม้โอ๊กหรือว่าอาจจะวางเป็นบล็อกไม้ birch ก็ได้นะคะ ซึ่งบุ๋มจะวางเป็นบล็อกไม้ birch แปรรูปไม้ birch นั่นแหละ <laughs> ถ้าบุ๋มอ่านผิดไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าไม้ขาวของเรานั่นแหละ นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ก็วางกระจกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนข้างบนเราก็จะวางเป็นบล็อกกระจกนะคะทุกคน แล้วก็ใช้บล็อกกระจกวางไปเลย แล้วก็วางตรงนี้ปิดมาหน่อย ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมตรงนี้บุ๋มคิดว่าเราปิดแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้บล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกแล้วนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ ก็จะเป็นประตูทางเข้าอีกห้องนึงของเรานั่นเอง โอเค ส่วนตรงนี้บุ๋มขอทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะทำแบบนี้ 1 2 1 2 1 2 แบบนี้ก่อน แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนฝ้าหลุมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่แบบว่าโคมไฟเข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย โอเค แล้วก็ใส่ประตูนิดนึง ชึบ แล้วก็ใส่ตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะคะ บุ๋มต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะใช้เป็นแคมป์ไฟของเรานะคะ วางต่อมา 1 2 3 แล้วก็วางตรงนี้ 1 2 3 1 2 3 นี่ให้สุดถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องดับไฟนะคะทุกคนโดยใช้น้ำวางก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นอันนี้วางก็ได้ นี่โอเคจากนั้นแล้วก็ต่อเป็นรั้วลงมาเลยจึ๊บชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามมุมแล้วก็วางเชื่อมโอเค ตรงนี้ก็แบบนี้ ปึ๊บอุ้ยนะ <laughs> แล้วก็วางเป็นประตูรั้วนิดนึงนะคะ ประตูรั้ว วางไปชึบ ส่วนตรงนี้บุ๋มก็จะทำแบบนี้1 2 3แล้วก็วางรั้วตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ประตูรั้วตรงนี้นะคะ จากนั้นก็วางเป็นใบไม้ตกแต่งนั่นเอง ก็ถ้าหากใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้เนาะ หรือว่าจะทำแบบเป็นที่วางไฟก็ได้นะคะ นี่ อุ้ยดูนะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เห็นไหม แต่บุ๋มจะชอบเป็นใบไม้มากกว่านะคะโอเค จากนั้นเราก็วางเป็น บล็อก stone นะคะทุกคนนี่เลย ต่อออกมาเป็นทางเดินนิดนึง นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ข้างหน้าก็อาจจะ วางเป็นใบไม้นิดหน่อยโอเค ส่วนตรงนี้แล้วก็อาจจะเอาไว้เลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เอาพวกฟางข้าวมาวางได้ นี่นะคะ ก็วางสูงๆนิดนึงน้องแล้วก็อาจจะใส่ไก่หรือว่าอาจจะใส่เป็นน้องหมูก็ได้นะคะอุ้ยใช่ไหมบุ๋มเลี้ยงเป็นน้องหมูดีกว่าเนาะ เลี้ยงไก่มาหลายคลิปแล้วนะคะ <laughs> ขอเลี้ยงเป็นหมูบ้าง ชึบชึบสัก2ตัว นี่เรียบร้อย แล้วก็ใส่ไฟให้น้องหน่อยชึบ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้าบ้านต่อไปก็เข้าไปตกแต่งข้างในกันค่ะ ก็วางไฟไปตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะวางแบบนี้ก็ได้ อ่ะฮะ มันจะได้ดูแบบมีมิติหรืออะไรมากขึ้นนะคะ <laughs> ก็วางไปโอเค ตรงนี้ผมก็จะทำการตกแต่งแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเนาะ อันนี้บุ๋มแบบว่าตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ ตรงนี้บุ๋มก็จะวางเป็นโต๊ะคราฟนะคะ แล้วก็จะมี สิ่งที่เรียกว่ากระถางดอกไม้ โอเค กดชิปหรือว่ากดนั่งแล้วก็วาง แล้วก็ใส่ต้นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น บาเรลนะคะทุกคน นี่ จากนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่เป็น lantern นะคะ แล้วก็เป็น โต๊ะ enchant ก็ได้ แบบนี้ แล้วก็มุมนี้บุ๋มจะทำเป็นที่สำหรับเผาของอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นเตาเผาเข้าไป แล้วก็จะมีที่สำหรับดูดควันนิดนึงนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็จะใช้สิ่งนี้ในการทำนะคะ ปึ๊บ อุ๊ยวางแบบนี้ ชึบ แล้วก็นี่ จากนั้นก็จะวางเป็นกล่องตรงนี้แล้วกันนะ โอเค มีกล่องแล้วก็อาจจะมี ที่สำหรับปรุงยานะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า anvil ด้วย anvil โอเค ตรงนี้แบบนี้ แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็ใส่น้ำให้เรียบร้อย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วบุ๋มก็จะตกแต่งด้วยกันอาจจะมีพรมนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะทำให้พรมมันมีลวดลายก็คือ เราจะวางเป็นบล็อกขนแกะแล้วก็วางพรมนะคะ ก็จะได้แบบมีมิติอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ ชึบชึบชึบแล้วก็ต่อด้วย นี่เลย มันก็จะเป็นมุมอะไรสักอย่างนะคะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะบุ๋มก็จะทำแบบวางเป็นแป้นเหยียบนิดนึง โอเค มันจะได้ปิดอัตโนมัติ ต่อไปก็เป็นห้องนอนของเรานะคะ บุ๋มก็จะตกแต่งแบบง่ายๆเลย แล้วก็จะใส่เตียงนอนเข้าไป ก็เป็นสีไหนก็ได้อ่ะฮะ แล้วก็จะมีบาเรลตรงนี้ วางชึบอือฮึแล้วก็ใส่ item frame นะคะ item frame แล้วก็มีเป็น slab ของไม้ spruce แล้วกัน ก็กดนั่งนะคะ แล้วก็วาง แล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็เอาเป็นป้ายนะคะทุกคน เป็นป้ายไม้ขาว แล้วก็กด shift แล้วก็วาง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นลิ้นชักอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ฝั่งนี้บุ๋มก็จะวางเป็นชั้นหนังสือนะคะ ทุกคน ชั้นหนังสือกับทำเป็นโต๊ะทำงานแล้วกันเนาะ แล้วก็จะวางเป็นบันไดไม้สีส้มของเรานะคะ วางตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็จะมีเป็นโน้ตบุ๊กเช่นเคยนะคะ <laughs> ทุกคลิปคือแบบต้องมีโน้ตบุ๊กหรือว่าต้องมีโต๊ะคอม คือเราขาดไม่ได้นะคะ เราก็จะวางแบบนี้ก่อน แล้วก็หารูปภาพมาใส่นั่นเองนะคะ ก็เป็นรูปภาพอะไรสักอย่าง เช่นรูปนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้บุ๋มก็ใส่เป็นกระถางดอกไม้เพิ่มเติมแล้วละกัน นี่ ก็จะเป็นอะไรที่น่ารักประมาณนี้แล้ว ซึ่งตรงนี้เราก็วางเป็นเหยียบไป เห็นไหมก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่รูปฝั่งนี้ อือฮึก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับการตกแต่งแบบคร่าวๆนะคะ บุ๋มรู้สึกว่าเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน <laughs> ขออภัยด้วยก็คือ บุ๋มจะวางเป็น slab ตรงนี้นะคะ ชึบ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ชึบ ชึบอ่าฮะ ก็คือว่านับมา1 2แล้วก็วางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องวางนะ แล้วก็ตรงนี้ นับเข้ามา1 2แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อ่ะฮะ จากนั้นก็วางเป็น trapdoor ไม้ spruce นะคะ นี่ ตรงนี้ อือฮึแล้วก็ฝั่งนี้ มันก็จะเพิ่มมิติให้กับบ้านของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าใครจะไม่วางก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับบ้านของบุ๋มในวันนี้เนาะ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้